วันนี้จะมาอธิบายหมัด Flicker Jab และ Hitman Style ของเรียวมาชิบะจากก้าวแรกสู่สังเวียนค่ะ
幕の内もらった。しかし射程から出られない。ロープに詰まった。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ Tutorial ในวันนี้วานจะมาอธิบายหมัด Flicker Jab และ Hitman Style ของเรียวมาชิบะจากหนังการ์ตูนเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูเรียวมาชิบะกันก่อนเลย
幕の内もらった。しかし射程から出られない。ロープに詰まった。
เป็นไงบ้างคะ หมัด Flicker Jab แล้วก็ Hitman Style ของเรียวมาชิบะนะคะ ก่อนอื่นมาอธิบายหมัด Flicker Jab กันก่อนนะคะ Flicker แปลว่าสะบัดนะคะ Flicker Jab เป็นหมัดที่เหมาะมากสำหรับคนที่ตัวสูงอย่างเรียวมาชิบะค่ะ การตั้งการ์ดของเรียวมาชิบะนะคะ เรียกว่าการตั้งการ์ดแบบ Hitman Style นะคะ ซึ่งจะเป็นการตั้งการ์ดลักษณะนี้นะคะ เป็นการหันข้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ไหล่ในการป้องกันคาง ใช้หมัดและศอกในการป้องกันลำตัวนะคะ และการตั้งการ์ดแบบนี้ของเรียวมาชิบะนะคะ เขาจะออกหมัด Flicker Jab ได้โดยง่ายนะคะ เพราะว่าเขาแค่สะบัดออกไปลักษณะนี้นะคะสะบัดคล้ายๆกับแส้นะ แล้วบางทีก็อาจจะมีการตบเหมือนกับ back fist ด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่า Flicker Jab กันค่ะ หมัด Flicker Jab นะคะ อย่างที่บอกตอนแรกก็คือ flicker แปลว่าสะบัดนะคะ ฉะนั้นมันจะมีการสะบัดหมัดออกลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับแส้เหมือนเราฟาดแส้หรืออาจจะตบเหมือน back fist ของเทควันโดคือหลังหมัดตบนะคะ ทีนี้ ความแข็งแรงของ Flicker Jab มาจากการดีดของเท้าหน้าด้วย ก็คือมีการ ก้าวเท้าแล้วก็ตบหมัดออกไปนะคะ อาจจะอย่างนี้แล้วก็ตั้งออกลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมันต่างจากหมัดแจ็บทั่วไป แจ็บทั่วไปเราจะตั้งการ์ดอย่างนี้ และยิงตรงออกไปนะคะ flicker มันมีการสะบัดด้วย เวลาที่เราออกหมัด Flicker Jab นะคะ นอกจากเราออกหมัดหน้าเป็น flicker แล้วเราสามารถตามหมัดหลังได้นะคะ โดยส่วนมากเนี่ยหมัดหลังก็จะเป็นการชกกดลงเนาะ เพราะว่าคนเล่น Flicker Jab จะเป็นคนที่ตัวสูง ฉะนั้นเวลาที่เขาออกหมัดนะคะ เนื่องจากเขาตัวสูงไงพอเขาสะบัดหมัดจากข้างล่าง คนก็จะป้องกันประมาณช่วงนี้ละ เขาก็จะเริ่มเปิดช่วงศีรษะละนะคะ ฉะนั้นพอได้โอกาสจาก flicker flicker อยู่เขาก็จะป้างลงเข้าไปที่ศีรษะคู่ต่อสู้นะคะ โดยหมัดหลังนะคะ นี่ก็เป็นท่า Flicker Jab ต่อท่าประมาณนี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นหมัด Flicker Jab แล้วก็ Hitman Style ของเรียวมาชิบะนะคะ จากก้าวแรกสู่สังเวียนนะคะ จริงๆ Flicker Jab ในชีวิตจริงก็มีคนใช้อยู่นะ แต่ว่าอย่างวานอะเอาจริงๆนะคะ วานไม่เคยฝึก Flicker Jab กับ Hitman Style มาก่อนนะคะ แต่วานแค่ไปศึกษามา แล้วก็เอามาอธิบายให้ฟังนะคะ ฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ถ้าผิดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกวานได้นะคะ วานยินดีรับฟังเสมอค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของวานนะคะ วานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะ กด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะ คลิปนี้วานก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ